สวัสดีครับพี่ๆในกลุ่ม วันนี้ได้เวลาเปิดเตาที่เผาไว้เมื่อวานนะครับ เตาไร้ควันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชมแพ้ชมผลงานกันนะครับ พี่ๆ เดี๋ยวมาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ตอนเราปิดเตาเราก็ต้องเอาฝาครอบก่อนนะครับลูกค้า วางทรายตกไปด้วยนะครับ ค่อยๆ มาโชว์ผลงานกันครับพี่ๆ โอ้ถ่านสวยมากครับ แกร่งนะครับถ่านแกร่ง ตอนนี้แดดมันจ้าไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าครับ ได้ถ่านเยอะนะครับเตารุ่นนี้ สวยงามมากครับผม สนใจการทำถ่านติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0617941030 ครับ หรือว่าติดต่อทางเฟซผมก็ได้นะครับ <coughs> พี่ๆท่านไหนพอมีอุปกรณ์ทำเองได้ครับ ผมพร้อมจะแนะนำให้หรือว่าจะสั่งจากทางร้านก็ได้นะครับ <coughs> ชุดเตาไบโอชาชุดนี้ราคา 2,750 บาทครับผม จะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ถ่านสวยงามมากครับ เป็นถ่านแกร่งนะครับ ครับผม ขอบคุณครับรีวิวเปิดเตาเผาถ่านนะครับ ที่เผาไว้เมื่อวานนะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านและพี่ๆทุกคนครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ